แฟนผมเขาโดนข่มขืนมาครับ
ฮะ
ครับ
แล้วนี่ไปแจ้งความไว้หรือยังคะ
ยังไงเขาก็ต้องช่วยใช่ไหมครับ
คะ ช่วยอะไรคะ
พี่ใหม่ครับหมอรอยแรงมาที่ช่วยคนที่นี่เยอะๆคือหมอธนิตใช่ไหมครับ
ก็ใช่น่ะสิคะ
คือว่า แฟนผมเขาโดนข่มขืนมาครับ
ฮะ
ครับ
แล้วนี่ไปแจ้งความไว้หรือยังคะ
ยังเลยครับพวกเราอยากให้หมอตรวจร่างกายเก็บหลักฐานก่อน เพราะไอ้คนที่ทำแฟนผมอะ มันคนมีสีครับ
เออ
ครับหมอเลยเป็นคนเดียวที่ไว้ใจให้พวกเราเก็บหลักฐาน แล้วก็อยากให้เป็นพยานด้วยครับ เอาไงดีครับพี่ใหม่ ถ้าเกิดให้รอนานกว่านี้ มันจะยิ่งเก็บหลักฐานยากไหมครับ
เออ
พี่ใหม่ครับทำไงดีครับพี่
มันก็ใช่ค่ะ
ใช่ไงครับพี่
ค่ะค่ะ แต่หมอไปไหนไม่ได้บอกใครไว้ด้วยสิคะ
ไม่ได้บอกเลยเหรอครับ
ค่ะ เออ แต่วันนี้เนี่ย
วันนี้
หมอน่าจะไปเส้นตะวันตกค่ะ
เส้นตะวันตกใช่ไหมครับ
ค่ะเส้นตะวันตก
ขอบคุณนะครับพี่ไหมขอบคุณจริงๆนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ที่รักเราไปกัน
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวค่ะ
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น